หลบ
เฮ้ย
หลบหลบ
โอ้
เอาหนึ่งสองสามหลบ
โห แจ๋วว่ะแจ๋วเฮ้ย
หลบ เออ
ไปฟังมา
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
หลบอีกลูกเอ้า
ยเฮ้ย
เอาดิ
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
แป๊บหนึ่งลุงหยอย
เป็นอะไรเอ้านี่
วันนี้ไม่ค่อยอยากซ้อมเลยลุง
อ่ะเจ๊ เอ้ย
แน่
มา
ไอ้ลูกนี่
หลบเนี่ยหลบหลบหลบเงี้ย
วันนี้ไม่ค่อยอยากซ้อมลุง
มึงไม่อยากซ้อมก็มึงเป็นคนชวนกูเอง
เออ
เออฉันไม่ได้ชวนเออ
หลบอะ หลบเนี่ยหลบพอหนึ่งสองสามมึงหลบเฮ้ย
เฮ้ย หลบ หลบ หนึ่งสองสามแล้วก็หลบ หน่วยก้านดีนี่ทำอย่างนี้เลยแม่ถูกใจแม่ชอบเดี๋ยวแม่ให้รางวัล เน่ยาเวลาเนี่ยเวลาลุง พี่หยอยเวลาบอกให้หลบเนี่ยหลบให้มันดี
หลบไงอะ
ศัตรูมานี่เราไม่ทันได้ตั้งหลัก เขาแทงขวาให้ฉันหลบซ้าย
จะจับอะ
อ่ะพอเขาจะแทงซ้ายดูให้ดีเป้าหมายพอแทง
เฮ้ยจ้ะ
หลบขวา หลบขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเนี่ย มันอย่างนี้แหละลูกเวลายาเวลาตั้งใจลูกมันต้องมีความอดทนให้มากกว่านี้ หลบ หลบตรงได้ ถ้าเขาแทงกลาง
เออ จะปะ
หลบตรงได้
หลบซ้ายทีซ้ายทีซ้ายที ซ้าย
หลบมาขวาสิมาขวา
มาขวาแทงขวาไม่จ้า
เฮ้ยจับหลบซ้าย
แทงซ้าย
หลบขวา
แทงขวา
เอ้ย
หมุนตัวดิหมุนตัวหมุนตัวหลบหมุนตัวเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ไง เอวดีเหลือเกินนะมึงเนี่ยฮะ
ซ้าย
แน่หลบเก่งก็เพราะมึงหลบเก่งงี้ไง มึงกับกูถึงมีลูกคนเดียวนี่ไง
โอ้ ชอบไปหลบเขาอะ
อีนาง
อุ้ย
มึงทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยจ้ะ
มึงสอนเพลงดาบให้ลูกเหรอ
ดูลูก
แล้วมึงโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา มึงทำอะไร ฮะ
สอน
ฮะเอวดีมากเหรอตอนอยู่ในห้องกับกูไม่เห็นเอวดีอย่างงี้ชิบหาย
นี่
พ่อเขาชอบให้แม่เต้นดู
เฮ้ย อีน่า ไอ้ยาไอ้เติ้ล
ฮะ
ใครสั่งให้มึงซ้อมดาบ
อืม
ไอ้ดา
โอ้
ผลคะแนนเสียงออกมาแล้วเป็นเอกฉันท์
งานเข้า
5-0 เลยมึง
โอ้โห 5-0 เลย
มานี่
ไม่
ไอ้ดาไอ้
เฮ้ย
กูสั่งมึงว่าไง
สั่งไม่ให้ไปทำซ้อมกัน
แล้วมึงซ้อมทำไม
โอ้โห
ทำไมมึงถึงไม่ฟัง
โอ้กูฟังอยู่
มึงขัดขืน
ไม่ได้ขัด
ไอ้ดาปะโถไอ้
เอาโอ้ยตีให้ตายเลย
ไอ้
โอ้
มึงจะทำอีกไหม
ไม่ทำเลยจ้ะ
มึงจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วเคย
มึงรับปากกูแล้วนะ
ว่า
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงเป็นคนต้นคิดซ้อมเพลงดาบให้กับไอ้ยาเจอส้นตีนกูแน่
อยู่เฉยๆก็เจ็บ
พวกมึงด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกูกลับมานะถ้ากูเห็นพวกมึงซ้อมดาบ อีน่า โดนส้นตีนกูแน่
ไอ้เท่า เข้าไป
เรียกหาพ่อเหรอ
เข้าไปในบ้านหยิบกางเกงมาให้ตัวนึงด้วยเป้าแตกไปแล้ว ฉีกไปเลย
แม่
เก่งจังเลยกูโดนส้นตีน
โอ้โห แม่งจะล้มตายห่า
เดี๋ยว
มึงก็เกือบตายแล้วเห็นไหมเรา
บุญนาค
เก่งจริงๆ
หลักกูดีกูไม่ล้มง่ายหรอก
บุญนาคเมื่อกี้ว่าไงเมื่อกี้ว่าไงรับผิดชอบใครใหญ่ที่สุดและผลลัพธ์เป็นยังไง
อะไร แม่ เมื่อกี้มันออกมาเลยยังไม่มีใครตั้งตัวได้เลย
ใช่
เออก็จริง
จู่ๆนี่มันออกมาส่งเดช มันก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่ได้ตั้งตัวไงพี่เส้นขอโทษทีนะ นี่แม่มึงเก่งจังเลยเก่งจัง
ทำไม
มึงก็โดนตีนกูแหละมึงโดนตีนกูนี่แหละ
เฮ้ยหรือถ้าเกิดไอ้มันมาทำไงเนี่ย
ตีน ไอ้เชฟไอ้เชฟไอ้เชฟ ไป
ไปไหน
พอครั้งนี้ฉันเลิกกลัวแล้ว
อืม
แม่
จริงดิ
ไอ้
เอาไงดีแม่
กูนี่แม่งจะ
จะ เล่นไรตันขย่งเหรอ
จัดการมันไง
แม่กูโมโหอยู่
อะไรเหรอ มึงอย่าโมโหนะหัวเราะ
อย่ามาว่าแม่กูเว้ย
พี่หยอย
อะไร
พอกันสักทีไอ้เรื่องการกลัวไอ้เท่าเนี่ย
จริงดิ
ฮะ กลัวกันขี้หดตดหายหมด
โอ้โห
<laughs>
อย่าว่าจะตดหาอะไร
อะไรอ่ะ
มองหน้าพี่สิ มีอะไรคุยกับพี่มองหน้าพี่นี่
เดี๋ยว
ว่าไง
ไอ้
อะไร
โอ้
มีอะไรคุยกัน
มันอลังทางงั้นวะ
มองหน้าอยู่นี่
เอา และไอ้
โอ้ยเฮีย
อีหานั้นดูสักใกล้เชียว
มึงแตกเยอะมากเลยล่ะก็เกงมึงน่ะ
มันไม่ไหวแล้ว
พี่ย้อย
อะไร
พอแล้ว เลิกกลัว เดี๋ยวคราวนี้นะฉันตั้งหลักได้นะไอ้เท่าออกมาเนี่ยเดี๋ยวบุญนาครับจบเอง
จริงดิ
ง้างมือจะตบ
ถ้ามันจะตบ
เลยนะ จกแม่งเบ้าตาเลย
โอ้ย แสดงว่าถ้าเกิดทำมาไม่กลัวแล้ว
เออ
แล้วเกิดมันจะเตะมึงอะ
จะเตะแล้วชิ่งชิ่งเตะตัดขาแม่มเลย
เตะ ตัดขาเลย
เออ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันจะฟันศอกอะ
จะฟันศอก
เออ
มันไม่ทันแล้วเนี่ย
โป๊ะศอกกลับเลย
คิ้วแตกเลือดสาดกระเด็นแล้ว
โอ้โห
แสดงว่าไม่กลัวเลย
จะไปกลัวมันทำไมกลัวมันนะกลัวหมาดีกว่า
เออ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
นี่
นี่ยอด
เลยว่ะ
แม่ไม่กลัวเว้ย
เยี่ยม
กลัวมันกลัวหมาดีกว่า
แจ๋วแจ๋วต้องอย่างนี้
กลัวไอ้เท่าเนี่ย
เป็นไง
ใครจะไปบอกมันก็ไปบอกเลยนะ
เออ
เฮ้ย
ถ้าฉันบุญหน้ากลัวไอ้เท่านะฉันกลัวหมาดีกว่า
โอเค
แจ๋ว
โอ้เอ้ย
แสดงว่าไม่กลัวมาแล้ว
ไปจัดการสอนให้หลานเดี๋ยวนี้
ไม่กลัวมันแน่นะ
ไม่กลัว
ถ้าเกิดมันจะตบ
ตบจิ้มตาแม่มเลย
ถ้ามันจะเตะ
กูเตะตัดขาก่อนนะ
ถ้าเกิดมันจะสอกอ่ะ
กูสอกกับปั้ง
อ้าวมึงพูดเองนะ
เออ
เอ้ามาไอ้ยามึงกับกู
เอา
ไปลูก
มาสู้กันอีกทีนึงมา
เอาลูกเอา
แหม
มา
มาลุงหยอย ขอท่าไม่ตายขอท่าไม่ตาย
ท่าไม่ตายท่า
เออ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้ง่ายพอฟันหนึ่งสองกันแค่นี้เองดูเอ้า
เฮ้ย
หนึ่งสองฟันมา
เฮ้ย
แค่นี้เองเอ้าหนึ่งสองฟันเออ
อ่ะ
เออ
นี่หนึ่งสองฟันเออ
เฮ้ยแข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย
นั่นแหละ
โอเค
ธรรมะทแมงหน่อย
แข็งแรงหน่อยลูกแข็ง
เฮ้ย
ฟันเออ
แรงหน่อย
นั่นละนั่นละ
เอา เออ ฟันเออ
เออเออ เออ ปึ๊บปึ๊บ
เออเนี่ยกันจะ
เออ ปึ๊บปึ๊บ
เออ
เออ
เนี่ยมึงถอยพอมึงปุ๊บปัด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 
อย่า
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
เออเดี๋ยว
ให้มันทะมัดทะแมงหน่อยเวลาเรา เจอศัตรูลูก ทำให้มันเหยาะๆแหย่ๆแล้วเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตั้งใจหน่อย
เออ นี่
เมื่อกี้ฉันชอบมากเลยนะไอ้ท่าที่สอนหลานเมื่อกี้ไอ้ปั๊บปั๊บจ้า
เป็นไง เออ เออ
แหม มันฟาดได้ตายเลยเนี่ย
ไอ้ นาค
ทำไม
มึงกลัวไม่กลัวไอ้เท่าเลยไง
โอ้โห แค่ไอ้เท่า
เออ
เน่ถ้าฉันกลัวไอ้เท่านะฉันกลัวหมาดีกว่า
โอ้โห กลัวหมากว่าเลยเหรอ
เออ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้เท่ามันมาแล้วมันจะตบมึงอะ
ง้างมือจะตบ
ง้างมือจะตบ
กูจิ้มตาแตก
แล้วถ้าเกิดสมมติมันจะเตะมึงอะ
โอ้ยกูเตะตัดขาก่อนแล้วนี่
แล้วถ้าเกิดมันจะสอกมึงอะ
พอสอกปุ๊บเดี๋ยวหันมาปุ๊บสอกปั๊บ
เอาสิ
อีน่า ถ้ากลัวไอ้เท่า กลัวหมาดีกว่า
เมียจ้ะ บอกว่าฉันกลัวหมากัดจ้ะ ฉันพูดแบบนี้
แล้วถ้ากูง้างจะตบ จะควักตา
ควักตาปลาทูจ้ะ พี่ชอบกินตาปลาทูกับข้าวร้อนๆฉันรู้
แล้วถ้ากูจะเตะมึงบอกว่าจะตัดขากูเลยไง
ตัดขาเป็ดจ้ะ ทำกับข้าวให้พี่กิน
อีนักเอ้ย
โอ้ยละถวยละถวยละถวย
โอ้โห มึงเป็นอะไรฮะมึง
มันเนาะ
ไปทำอะไรไหนมึง
ฉัน ซ้อมวิ่ง
ซ้อมวิ่งเหรอ ลูกเล่นเยอะนักนะมึงเนี่ยฮะอีนาค ฮะ
ไม่มีจ้ะ
ท่าเยอะเหรอ
ไม่มีท่าเลยไม่มีท่าอะไรเลยจ้ะ
ฮะ
เหมือนมึงไม่เจ็บ
อีนาค แหม กวนส้นเตนเดี๋ยวกูถีบไปโน่น เฮ้ย มึงซ้อมดาบกันอีกแล้วใครสั่งให้มึงซ้อมดาบ
แพะรับบาป
ไอ้ดา มึงใส่สีนี้นี่มึงเป็นเจ้าวาดวัดอะไรวะ
โอ้โหกูเนี่ยรูปที่9ที่โดนสีกาก็ไป
แหมศึกแล้วก็มันเล่นลิเกเลยนะมึงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ดา
ทำไม
เพิ่งลาสิกขามันเล่นลิเก
ดูหัวกูดิ
นี่ไง